รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไผว่าเมืองอีสานฮ้างสิจูงแขนพามาเบิงวัฒนธรรมของโจโกแม่นสิฮ้างบ่อนจั่งใด
คุณดีเจโบโบนะครับ
คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ใจกันนะครับอยู่ที่ วันนี้เราไปกันสอง
ร่วมกับวิชาวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น
ส่วนเดินนี้คือน้องติ๊กนะครับอ่าน้องติ๊ก
ก๊อตกองฟอนสตูดิโอ และทีมงานโขงชีมูล ช่วงเวลาที่ท่านรอคอยต่อจากนี้ไป ทีมงานโขงชีมูล ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศแห่งความเป็นอีสานขนาดแท้ ภูมิปัญญาพื้นบ้านอีสานการทอผ้าขิด กรณีศึกษาศูนย์วิสาหกิจชุมชนตำบลคำพระอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ
ลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
บ้านคำพระเป็นชุมชนที่มีความอบอุ่นและมีวัฒนธรรมพื้นบ้านที่หลากหลาย และได้ให้ความสนใจกับวัฒนธรรมพื้นบ้าน เช่น การเล่นดนตรีพื้นบ้านเป็นต้น บ้านคำพระห่างจากตัวเมืองอุบลราชธานีประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร โดยใช้เส้นทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง และภายในบ้านคำพระนั่นเอง มีศูนย์ผ้าขิดที่น่าสนใจ นั่นก็คือศูนย์วิสาหกิจชุมชนตำบลคำพระ ซึ่งภายในศูนย์นี้มีวิทยากรประจำศูนย์ เพื่อสาธิตวิธีการต่างๆ และทั้งยังเป็นที่จัดแสดงผลิตภัณฑ์ทางผ้าขิดอีกนำพร้อม และต่อไปคณะผู้วิจัยสิได้พาท่านผู้ชมไปพบกับศูนย์แปรรูปกระเป๋าผ้าขิดซึ่งสิมีวิทยากรผู้ให้ความรู้บ่ว่าสิเป็นกรรมวิธีในการแปรรูป
เขามาหลับหลายครับจากอเมริกา โอ้ ตู้
การตลาด และต่างๆ และนอกจากนั้นแล้วยังให้ข้อคิดเกี่ยวกับแนวทางการอนุรักษ์ผ้าขิด เพราะการแปรรูปนั่นคือวิธีทางการอนุรักษ์ผ้าขิดอีกวิธีทางหนึ่งอีกนำพร้อม
ผ้าลายช้างนะครับ น้องหมอน
หลังจากไปโรงงานแปรรูปกระเป๋าแล้ว ทีมงานของเฮาจะได้พาไปเบิ่งโรงงานแปรรูปหมอนขิด ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าการสร้างงานและการอนุรักษ์ผ้าขิดไปในโต
อื่นบ่ตี
สำหรับกรรมวิธีในการทอผ้านั้นบ่ว่าสิเป็นเริ่มจากการถากเปลือกไม้เพื่อย้อมสี การต้มฝ้ายเพื่อย้อมสีฝ้าย การไล่ฝ้ายเพื่อให้ฝ้ายออกสีตามที่ต้องการ การบิดฝ้าย การทกฝ้ายเพื่อตาก การปั้นหลอดด้วยหลา และก็การตำหูก ซึ่งทุกขั้นตอนล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ต้องใช้ความปราณีตและก็ความใจเย็น และที่มากไปกว่านั้นคือต้องมีการสืบต่อให้ลูกหลานเพื่อบ่ให้เลือนหายไปตามกาลเวลา หลังจากกลุ่มผู้วิจัย กลับจากลงพื้นที่ศึกษาวิจัยในครั้งนี้ ได้มองเห็นข้อเสนอแนะของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลคำพระคือ หนึ่ง ควรจัดให้มีเยาวชนมาประจำศูนย์เพื่อเรียนรู้และสานต่องานและนำไปพัฒนาต่อไป สอง ควรเพิ่มเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์เพื่อให้เกิดการแบ่งงานและเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น ท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม สำหรับพวกเฮาทีมงานโขงชีมูลขอกล่าวคำว่าทุจา